วีดิทัศน์การรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน ครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 ของนางศิริวรรณ วรรณดี ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ข้อมูลของผู้รับการประเมิน ผู้รับการประเมิน นางศิริวรรณ วรรณดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/8 รายงานผลการปฏิบัติงาน ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในช่วงเวลาสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 โดยวิธีการจัดการเรียนรู้แบบสอนออนไลน์ โดยให้ความรู้ผ่านสื่อใบงาน และให้นักเรียนสืบค้นจากแหล่งเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ต มีการทดสอบวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย เช่น การทำแบบทดสอบออนไลน์ ผ่าน Google Form การบันทึกคลิปวิดีโอ สรุปองค์ความรู้ การส่งงาน การเข้าเรียน การตอบคำถาม จากการประเมินผล ในภาพรวม นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการเรียนออนไลน์พบว่า นักเรียนบางส่วน เครื่องมือสื่อสารในการเรียนเกิดการชำรุดเสียหาย ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาโดยให้เพื่อนติดต่อในช่องทางอื่น คือส่งงานผ่าน Facebook และปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่พบก็คือนักเรียนชายเข้าเรียนน้อยกว่านักเรียนหญิง ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาคือ ให้งานผ่านไลน์กลุ่ม และโทรติดตามเป็นรายบุคคล ด้านการบริหารจัดชั้นเรียน ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบออนไลน์ ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี ซึ่งการเยี่ยมบ้านครั้งนี้ได้ออกเยี่ยมบ้านครบ 100% ซึ่งพบว่าทั้งครูนักเรียนผู้ปกครอง ต่างมีรอยยิ้มให้กัน ในระหว่างที่เกิดการสนทนาในการพูดคุยเยี่ยมบ้าน ซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งที่ได้รับในช่วงของสถานการณ์โควิด และได้ติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อรับเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษ ได้ติดต่อนักเรียนในเรื่องรับเงินคืนค่าเทอมบางส่วนจากโรงเรียน เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลรายละ 2,000 บาท ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยทุกประการ ด้านการพัฒนาตนเองได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง โดยการศึกษาจากคู่มือเว็บไซต์ YouTube และจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเพื่อนร่วมงาน ในการผลิตสื่อ การสอนแบบออนไลน์